เดียวกันนะครับทางกรมชลประทานก็มีการเร่งขุดคลองส่งน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำนะครับเพื่อที่จะหวังผลในการตัดยอดน้ำลดผลกระทบการที่น้ำเหล่านี้จะเข้าท่วมในเขตอำเภอเมืองของเพชรบุรีนะครับติดตามจากคุณเพทายสมจันทร์ครับ
ครับการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำเพชรบุรียังเป็นเรื่องที่หลายหน่วยงานให้ความสำคัญครับล่าสุดกรมชลประทานนำรถแบ็คโฮหลายสิบคันครับระดมขุดคลองส่งน้ำสาย3เพื่อเร่งตัดน้ำที่จะไหลลงสู่แม่น้ำเพชรก่อนจะเข้าพื้นที่เศรษฐกิจครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในขณะนี้นะครับจะเป็นรถแบ็คโฮนะครับมากกว่า30คันที่สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานนำมาขุดขยายคลองส่งน้ำสาย3เพื่อระบายน้ำเหนือเขื่อนเพชรเข้าสู่พื้นที่การเกษตรให้มากขึ้นเป็นหนึ่งในแผนตัดน้ำที่จะทำให้น้ำไหลลงแม่น้ำเพชรให้เหลือน้อยลงครับ โดยรถแบ็คโฮทั้งหมดเริ่มทำงานตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานต่อเนื่องตลอดทั้งคืนจนถึงขณะนี้เพื่อเร่งขุดขยายคลองส่งน้ำสาย3จากเขื่อนเพชรของตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางไปยังประตูระบายน้ำกลางคลองให้กว้างขึ้นระยะทาง4 กิโลเมตรเพื่อตัดยอดน้ำที่จะไหลผ่านเขื่อนเพชร ให้น้ำในคลองส่งน้ำสาย3สามารถระบายน้ำได้มากขึ้นเป็น55ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากเดิมที่ระบายน้ำได้20ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยกรมชลประทานจะขุดขยายคลองเพิ่มเติมจากเดิมที่กว้าง3เมตร50เซนติเมตรให้กว้างเป็น9เมตรทำให้น้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีไหลไปพื้นที่การเกษตรได้มากขึ้นซึ่งเป็นหนึ่งในแผนตัดยอดน้ำของกรมชลประทานเมื่อรวมกับน้ำที่ระบายผ่านคลองส่งน้ำสาย1คลองส่งน้ำสาย2และคลองบ้านลาดจากเดิมจะระบายน้ำได้รวมกัน55ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อขุดแล้วเสร็จจะสามารถระบายน้ำได้มากถึง90ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลดความเสี่ยงน้ำท่วมพื้นที่ตัวเมืองครับขณะที่การระบายน้ำบริเวณเขื่อนเพชรวันนี้ยังอยู่ที่ 125-130 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อไปถึงตัวเมืองเพชรน้ำยังไหลอยู่ที่ประมาณ 88 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่หากน้ำมากขึ้นเขื่อนเพชรก็จำเป็นต้องระบายเพิ่มขึ้นครับหากเขื่อนเพชรระบายน้ำ 150-200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะส่งผลให้ตำบลคลองกระแชงตำบลบ้านหม้อตำบลท่าราบและตำบลต้นมะม่วงของอำเภอเมืองเสี่ยงน้ำท่วมครับหากระบายน้ำสูงถึง 200-400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะส่งผลให้อำเภอบ้านลาดในตำบลบ้านลาดตำบลตำลุตำบลท่าเสนตำบลถ้ำลงและตำบลสมอผือได้รับผลกระทบและในตัวเมืองมวลน้ำอาจจะเกินกำลังของแม่น้ำเพชรที่สามารถรับได้คือไม่เกิน150ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ขณะนี้อำเภอที่มีน้ำท่วมตลิ่งพื้นที่รีสอร์ทและสวนผลไม้ได้รับผลกระทบบ้างบางส่วนมีเพียงอำเภอแก่งกระจานและอำเภอท่ายางเท่านั้นครับ ขณะนี้ก็มีประชาชนสงสัยว่าเพชรบุรีน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมน้ำต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่หลายปัจจัยครับปัจจัยแรกก็คือการระบายน้ำลงทะเลปัจจัยที่2ก็คือการระบายน้ำของเขื่อนแก่งกระจานปัจจัยที่3คือการหน่วงน้ำของเขื่อนเพชรและปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของฝนครับประชาชนในพื้นที่ก็ต้องติดตามสถานการณ์แบบวันต่อวันครับทั้งหมดคือสถานการณ์ล่าสุดที่เพชรบุรีครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ นายกรัฐมนตรีวันนี้เองก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะไปติดตามดูการบริหารจัดการน้ำที่มาจากเขื่อนแก่งกระจานแล้วก็การขุดขยายคลองชลประทานที่เชื่อมต่อกับคลองระบายน้ำ
ใช่ครับ
D12 และ D9 นะคะระหว่างลงพื้นที่เนี่ยนะคะนายกก็ยืนยันนะคะว่าได้เตรียมแผนบริหารจัดการน้ำไว้หมดแล้วและจะดูแลให้มีผลกระทบน้อยที่สุดค่ะนายกขอให้ประชาชนมั่นใจในแผนการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของรัฐบาลที่ได้วางมาตรการต่างๆไว้หมดแล้วและครอบคลุมทุกมิตินะคะรวมถึงแนวทางเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยและถึงแม้ว่าบางพื้นที่จะมีน้ำท่วมบ้างแต่ก็จะพยายามดูแลให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ
มั่นใจนะ มันไม่ท่วมเลยมันก็ลำบากใช่ไหม ท่วมให้น้อยแล้วก็ท่วมให้สั้นท่วมให้มีผลกระทบน้อยที่สุดที่รัฐบาลดูทุกวันนะแล้วก็ก่อนหน้านี้มีการพร่องน้ำไปแล้ว 42% มันถึงรับน้ำได้ตอนนี้ถ้าตอนนั้นเราไม่พร่องก่อนนะมีปัญหาหมด นั่นเรียกการบริหารจัดการน้ำนะจ๊ะ แล้วเราขุดคลองเพิ่มนะD9อ่ะ แล้วคลองอีกหลาย จะขุดอีกหลายคลองนะ แต่ประชาชนจะไม่ให้ขุดเพราะเป็นที่ประชาชนไงนั่นแหละคือปัญหาบ้านเรา นะเป็นที่ของประชาชนไม่ใช่ที่ของหลวงไง อะไรก็ไม่ได้เพราะถ้าประชาชนไม่ขุดก็ขุดยากใช่ป่ะ ไปดูที่ว่าอะไรมันจะแก้ปัญหาได้อะไรต้องเสียสละกันบ้างก็เอาตอนนี้หน่อยนะชดเชยให้ดูแลอยู่แล้วเข้าใจไหม
นั่นก็เป็นคุยเรื่องสถานการณ์น้ำนะคะวันนี้ก็มีเรื่องการเมืองด้วยนะคะนายกเนี่ยช่วงท้ายๆบอกว่าลงพื้นที่วันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองเพราะว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องลงพื้นที่ได้ทุกที่และต้องไปดูแลความเดือดร้อนของประชาชนส่วนที่มีการเชียร์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัยนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้นเพราะชินแล้วถือเป็นเรื่องปกติค่ะ
นะพูดถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับวันที่ 20 21 สิงหาคมนี้จะมีการประชุมครม.สัญจรครั้งที่ 6 ของปีนี้นะครับที่ภาคใต้นะครับก็แบ่งเป็นภาคใต้ฝั่งอันดามันระนองพังงาภูเก็ตนะครับแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยชุมพรนครศรีธรรมราชพัทลุงสุราษฎร์ธานีโดยที่จะมีการประชุมครม.กันที่จังหวัดชุมพรในวันที่ 21 สิงหาคมนะครับ
ค่ะ